นี่ครับผมรวยแล้ว พี่น้อง มา นี่ครับเมี่ยงมดแดง รวยแล้วเสร็จแล้วนี่ เห็นไหมครับพี่น้องขนุน นี่ครับผมขนุนแก้มครับผม มา เมี่ยงเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ เห็นไหมเด้อพี่น้องเนี่ย เมี่ยง อืมนี่ครับผม กินตะขนุนก่อกัน แล้วก็มีอย่างใบ ใบกระโดน ใบกระโดนใบจิก พี่น้องรู้รู้จักใบกระโดนใบจิกไหมครับ นั่นแหละครับแต่ที่ตามบ้านผมไม่มีเนาะ นั่นแหละ นี่ครับผม ตะไคร้มุคา ไม่ใช่ <laughs> ตะไคร้ซอย นี่ครับแม่เป้งครับเห็นไหมครับนี่ครับตัวเขียวนี่ครับแม่เป้งอ่า อืม เอาไปต้มเอาน้ำเปรี้ยวมันออก ให้ ไม่ต้องให้มันให้เปรี้ยวสักทีเดียวนะครับให้มันมีความเปรี้ยวได้เพราะว่าเมี่ยงมดแดงมันจะออกเปรี้ยวเนาะ เวลาจะไม่กินตะขนุนนะครับ ขนุนมันจะมีรส รสออกฝาดๆเนาะนั่นแหละครับขนุนใบกระโดนเนี่ยใบจิกพวกเนี่ย มันจะมีรสชาติออกฝาดๆ พอมากินเนี่ยมันก็จะเข้ากันนี่ครับดูครับผมนี่ครับเมี่ยงมดแดงครับผม ลองเอาไปทำดูด้วยครับ วิธีของผม เนี่ยผมหากินนี่ทุกปี ก็ จะทำไปนี่ทุกปีเนาะ ส่วนไข่เนาะอย่างไข่มดแดงผมก็ เขาสั่งผมก็เอาไปไปขายเนาะ ไข่มดแดงไม่พอกันเลยครับ ไข่มดแดงส่วนตัวนี่ก็ นี่ครับเป็นแม่เป้งเห็นไหมครับนี่ครับนี่ครับแม่เป้ง แม่เป้งตัวเขียวๆนี่นี่ครับ เห็นไหมเด้อครับเนี่ย อ่านี่ครับ นี่ครับตัวนี้แม่เป้งตัวนี้มันมันจะทำให้มัน นี่ครับผม อืม หลายๆคนผมก็คิดว่าเคยกินเนาะ แต่ไม่รู้เคยกินเมี่ยงลักษณะไหนเหมือนกันไหมเนาะ แต่ของผมสูตรนี้ลองทำดูครับผมอร่อยครับ ขนุนอ่อน มีเม็ดตั้งหน่อยหน่อยเนาะนี่เนาะ เม็ดอ่อนๆเนี่ยหวาน เนี่ยไม่เป้ง มันๆเลย คอย ตะไคร้ซอยหอมดีๆ อืม ปีหนึ่งครับผม หนึ่งปีจะหากินได้หนึ่งครั้งเนาะเพราะว่า มดแดงเนี่ยก็จะถึงเวลานาฤดูไข่มันฤดูขยายพันธุ์มันก็ ก็จะประมาณนี้นานี่แหละครับ ช่วงเมษาไปแล้วเนี่ย มีนาเมษาเนี่ยมันก็เริ่มเนี่ยมีนาเนี่ยก็เริ่มเป็นแม่เป้งนะครับที่ผมบอกไปเนาะ นี่ครับ เป็นแม่เป้งก็เขียวเลยครับนี่ครับพี่น้อง มันตึ๊บเลยอย่างเงี้ย เนาะ นี่นะครับผม เมี่ยงมดแดงโคราช อืม กินตะขนุน ข้าวคั่ว ข้าวคั่วคั่วใส่ข้าวคั่ว ใครชอบข้าวคั่วหลายก็ใส่หลายเนาะ แต่ผมไม่ค่อยเท่าไรเนาะข้าวคั่วผมเอาแค่กลิ่นหอมมันเฉยๆเนาะ เพราะว่าเราจะได้กินเนี่ย มดแดงเนื้อๆเลยครับผมนี่ นี่ครับ อืม เราก็จะได้กินพวก ตะไคร้เนาะ กินตะไคร้กิน หอมหัวหอมหอมแดงแล้วนะครับ มันเป็นแบบเขาเรียกอะไร สมุนไพรเนาะ นั่นนะครับ กินตะขนุน <laughs> นี่ครับผมมา พี่น้อง มาคำนี้แหละครับ เผื่อพี่น้องนะมาบัว อืม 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 นี่แหละเนาะหากินเนาะของบ้านเราเนาะ หากิน เนาะ นี่เขาก็เริ่ม ไอ้ตัดอ้อยตัดอะไรกันหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็จะพาพี่น้องไปหาผึ้งยิกเนาะไปหาตีผึ้งไปหาผึ้งกันเนาะ ปีนี้ก็มดแดงก็ พาพี่น้องไปดูแล้วเนาะพาพี่น้องไปดูวิธีการทำเนาะวิธีการสวยวิธีการดูไข่ดูรังมันเนาะนี่ครับผม แล้วก็วิธีเมี่ยงวิธีเนี่ยครับผมมาพี่น้องเห็นไหมครับโอ้มาบัว อืม ขนุน อืม ก็ไม่ใหญ่เลยบัว อืม ต้องลองด้วยครับลอง ลองเอาไปทำดูสูตร ผมนี่นะครับสูตรหนึ่งพากิน เนาะ มีวิธีทำไปไหนก็พาพี่น้องมามาทำแบ่งกินเนาะ นั่นแหละ มาสู่ปากพี่ปากน้องกินกันนะเนาะ ก็ เออตัวเอ้ย หมดละ อืมมาบัว อืม เอาหัวปีเด้อใครมีหัวปีก็ได้หัวปี นั่นก็หัวปีมันจะออกให้ปาดใช่ไหม แต่เนี่ย พอดีขนุนดีกว่าผมชอบขนุนนะ วิธีทำก็ไม่ยากหรอกวิธีทำเนาะ ไม่ได้ยากเลย โอ้ยน้องเลยดูเถอะ เนี่ยเป้งเขียวๆเลยเนี่ย มา บัว ฮะ ทุกปี มันก็จะเป็นรอบของมันเนาะ เวลาหนาฝนมา เวลาหนาน้ำเข่าห้วยเข่าคลองก่อน นู่นเนี่ยหาปลาไหลเลย เนาะ เวลาแล้งลงมาน้ำยุบน้ำรูปตะคองก็หาไล่ปลา รู้สึกว่าเนี่ยเดี๋ยว ที่ไล่ปลาผมก็จะไปพาพี่น้องไปไล่ปลาเนาะ ทำกระดิ่งทำอะไรไปไล่ปลาเลย พาพี่น้องไปไล่ปลากันมาพี่น้องคำสุดท้ายโอ้โห ครับผม บัว อืม อืมพี่น้อง คำนี้จากปากเลยพี่น้องเอ้ย อืม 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 ก็ เช่นเคยเนาะพี่น้อง มีคลิปมีอะไรก็ ลงให้พี่น้องได้ดูกัน แต่วันนี้คลิป เมี่ยงมดแดงเนาะพาพี่น้องมากินเมี่ยงมดแดงก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับหนึ่งพากินครับผมสวัสดีครับ